Let's go.
ครับปิดท้ายคืนนี้ครับ
Brazil and
กับบราซิลกับอ่างทองครับ
fighter here. He is from
แข้งกับแข้งครับ
23 years of age, 180 centimeters tall, representando o Brasil, Isto é Victor Hugo.
วันนั้นนี่เป็นศึกมวยรอบนะครับ Four Man Tournament ครับ หนุ่มหน้ามนคนผิวเข้มจากบราซิลครับวิกเตอร์ฮิวโก้ครับ เจ้าของส่วนสูง180เซนติเมตรครับวัย23ปีครับ มาในพิกัดน้ำหนัก72กิโลกรัมครับวันนั้นนี่รอบแรกนี่เตะก้านคออย่างสวยงามครับ
ประเทศไทยครับอายุ34ปีสูง180เซนติเมตรนี่คือสายอ่างทองขอเสียงปรบมือให้กงจักรปอเปาอินสจเปียกุไทย from Thailand
มาเจอกับนักชกจอมเก๋าจากจังหวัดอ่างทองครับเจ้าของฉายาซ้ายอ่างทอง กงจักรปอเปาอินสจเปียกอุทัย คู่นี้เคยเจอกันมาแล้วนะครับในรูปแบบ Muay Hardcore มวยพันธุ์ดุครับวันนั้นกงจักรเอาชนะคะแนนมาได้ วันนี้มาในวัย34ปีครับสูงเท่ากันครับ180เซนติเมตร มันทุกเม็ดครับซ้ายของกงจักร
ก็มาดูครับโปรไฟล์เท่ากันครับส่วนสูงน้ำหนักเท่ากันต่างกันที่อายุนี่นะครับ11ปีครับกงจักร34วิกเตอร์23ครับ และแน่นอนครับประสบการณ์นี่โอ้โหกงจักรนี่ ทั่วโลกแล้วล่ะครับ
เรียกว่า77จังหวัด51รัฐนี่ลุยมาเรียบแล้วครับ
ก็ ประเภทซ้ายผ่านตลอดอีกคนครับเจอขวาของฮิวโก้ครับ โอ้โห
อาศัยความสดกว่าแล้วครับวิกเตอร์ฮิวโก้
แต่อย่าประมาทซ้ายของกงจักรเลยครับ
แม่แล้วช่วงนั้นวิกเตอร์ฮิวโก้นี่กำลังสดกำลังแรงด้วยนะครับ
แล้ววันนั้นนะครับเป็นมวยรอบครับรอบแรกนี่กงจักรนี่โอ้โห หืดจับครับกว่าจะชนะนักมวยจากเยอรมันเอลิซิโคเชียสมาได้ครับส่วนวิกเตอร์ฮิวโก้นี่ยกแรกครับไต่ก้านคอซัดเอาเรซ่ามาเนซ่าจากอิหร่านนี่หลับคาแข้งเลยครับ เพราะฉะนั้นครับเรี่ยวแรงพละกำลังนี่เหลือเฟือครับ
โอ้ยเตะสูงครับ แหมวันนี้ต้องมาดูครับเด็กจะกลัวคุณอาไหม จิ้มลำตัวครับกงจักรเกี่ยวไว้
ทำได้ดีครับกงจักร นี่ครับซ้ายมาจากอ่างทองครับ
สั่งตรงขึ้นรถทัวร์มาเลยนะครับเจอบัตรครับ
ไม่เป็นไรครับบ่อยยั่นครับ หน้าตาโอ้โหดูบริเวณใต้ตาด้านซ้ายของกงจักรครับ ไปโดนอะไรเข้าครับ บวมปูดเลยครับ
โอ้โหเจอของดีเลยครับ มีขวาด้วยครับ
โอ้โหเป็นอุปสรรคแล้วครับกงจักรครับ
แต่เห็นอย่างนี้ที่เดินเบียดเลยครับวิกเตอร์ฮิวโก้ครับ พยายามควบคุมเกมการชกไว้ ไม่มีกลัวเลยแม้แต่น้อยโอ้ย
โอ้ยอัปคัตครับโอ้ ยหน้าสะบัด เอามีศอกมาสู้ครับกงจักร
ยังไม่โดนครับศอกนี้ ไต่ขวาครับไม่ถึง
คู่นี้นี่ต่อยกันมาไฟที่3แล้วครับเสมอกันอยู่ 1-1 ครับ ผัดกันแพ้ผัดกันชนะมาครับ
เดี๋ยวว่าเจอกันจนรู้กลิ่นกายกันเลยครับสัมผัสกันแล้วก็จำกันได้ครับ
มันอยู่ที่จังหวะครับ โอ้โหแต่เหมือนจังหวะของฮิวโก้จะดีกว่าครับช่วงนี้
คนหนึ่งต่อย1ยกในรอบแรกคนหนึ่งต่อย3ยกในรอบแรกนี่เรี่ยวแรงที่เหลือมันต่างกันเยอะครับ
โอ้แต่ก็ยังน่ากลัวอยู่ครับ ซ้ายของกงจักรนะครับ
ขยับเดินเร็วขึ้นครับปีเตอร์ฮิวโก้ ถีบตามไว้
ขยับซ้ายทีนี้ฮิวโก้ก็สะดุ้งเหมือนกันนะครับ ก็รู้แล้วครับว่าพิษสงแข้งซ้ายของกงจักรนี่หนักขนาดไหนครับ
ดูภาพช้าครับ ไม่โดนนะครับแต่ว่ามาเจอแข้งครับตรงนี้กงจักรยกเทลงไปเลย
แม่นี่ถ้าเป็นมวยไทย5 4 3 2 1นี่โอ้โหเฮตรึมเลยครับ
นี่ครับเตะขวาครับแต่ว่าติดบัง
โอ้หมัดขวาหมัดนี้แม่เข้าบริเวณซอกคอครับกงจักรผายมือบอกบ่อยยั่นครับโอ้โหแต่อัปคัต หมัดนี้ครับกับตามด้วยขวานี่ครับดูอัปคัตซ้ายแล้วก็ตามด้วยหมัดขวาครับโอ้โหหน้าสะบัดเลยครับ
ลูกนี้ถีบสวยครับ ชมกันต่อครับยกที่2
โอ้โหไหวยังไม่รอบครับกงจักรครับ เดี๋ยวไหวคู่ต่อสู้อีกทีก่อนครับ
ไปกันเลยครับยก2เด็ดมวยเดือดครับศึกแห่งศักดิ์ศรีครับวันนี้ครับไทยกับบราซิล
อ้าวโอ้โหเอาแรงเลยครับวิกเตอร์ฮิวโก้ครับ อ๋อ
แม่มีสะบัดศอกน่ากลัวครับวิกเตอร์ฮิวโก้ตอนนี้ ห้าวจริงๆครับ
แต่สิ่งที่น่าห่วงก็คือใต้ตาซ้ายของกงจักรนี่แหละครับ
แม่วิกเตอร์ฮิวโก้ก็กระหน่ำซ้ำเข้าไปครับ เดินเบียดอีกแล้ว ฮุกซ้ายลำตัว โอ้
โอ้มีตำหนิครับกงจักร โอ้ยวิกเตอร์นี่แกโอ้วิญญาณพิฆาตจริงครับเดินขย้ำเลยครับ
โอ้โหอัดเข้าไปครับ
แม่ชักสีหน้าไม่ดีครับกงจักร
อย่างว่าครับเจอมวยสดมวยหนุ่มครับ มันก็เหนื่อยเป็นธรรมดา
เตะลูดิก
วงในครับ กรรมการอวยพรเข้ามาห้ามเข้ามาแยก โอ้เปิดเกมบุกอยู่ตลอดเลยครับวิกเตอร์ฮิวโก้ครับดึงหลบได้ครับแล้วก็เจอแข้งขวา
โอ้ยโดนหมัดอีกครับกงจักร
โอ้โห ตอนนี้ต่อยอะไรเตะอะไรทำอะไรนี่เข้าเห็นหมดนะครับ ฮุกซ้ายอีก แม่จังหวะมันได้นี่ก็อย่างว่าครับมันฉายไปตลอดครับ2 3 4 5พอเริ่มต้นนับ1ไม่ได้2 3 4มันก็ไม่รู้จะตามมายังไงเลยครับ
โอ้ย
โอ้อย่านิ่งครับอย่านิ่งครับ
พับนอกครับ ยางแตกหรือเปล่าครับกงจักร
ครับมีหัวซ้ายมา โอ้แล้วหมัดออกเร็วครับฮิวโก้ ใบหน้าลำตัว
เตะก็ติดบังอีกครับกงจักร
จากขึ้นเขา2ลูกน่าจะเป็น 3-4 ลูกกันแล้วครับ วันนี้อาจจะต้องเหนื่อยเลยครับกงจักร
โอ้
หัวโอ้ยังไงครับแม่
ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
มีปัญหาครับร่วงแล้วครับ
โอ้ยางซ้ายแตกครับกงจักร้
โอ จบเลยครับ
ยืนฝืนอยู่ตั้งนานนะครับเห็นแล้วครับ วิกเตอร์แกก็ค่อยๆย้ำค่อยๆซ้อไปเรื่อยๆครับ เห็นอาการครับ ก็มาไหว้ขอโทษรุ่นพี่ครับโอ้ห่างกัน11ปีครับ โอ้ แม่วันนี้ครับแพ้ด้วยสภาพครับกงจักรครับโอ้เสียใจครับ
โอ้ก็อย่าว่าครับช้ำมาตั้งแต่เจอกับเอลซี่โคเชียซะครับ ไปดูภาพช้ากันเลยครับ โอ้โหนี่ครับเจอหมัดชุดนี่ถึงกับกระเด้งกระดอนออกไปครับ มีศอกฟันมาครับเจอศอกของวิกเตอร์ฮิวโก้เต็มๆหัวซ้ายครับติดบังเจอหมัดขวา หลุดครับ แล้วก็ตามขย่ำทันที นี่ครับ และนี่แหละครับมันเริ่มตั้งแต่ตรงนี้เลยครับ
โอ้โห สองทีครับไปเลยครับกงจักร
ยืนไม่ไหวจริงๆครับ โอ้โหสะดุ้งก่อนนะครับ และฮิวโก้เห็นก็ตามซ้ำดาบ2ทันที
สุดจะทนเลย ครับ
Ladies and gentlemen, our winner here and winner of our four-man tournament this evening by way of knockout in round number 2 from Brazil,
แล้วก็เป็นวิกเตอร์ฮิวโก้ครับหนุ่มจากลุ่มน้ำอเมซอนครับบราซิลครับแซมบ้าผิวสีแทนครับคว้าชัยไปในแบบ
Hugo.
technical Knockout ในยกที่2ครับ เบ็ดเสร็จเด็ดขาดครับ